สวัสดีครับวันนี้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับว่าซาวโพสล้มเป็นเรื่องที่ธรรมชาติครับบางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้จากอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอากาศมันชื้นมากๆซาวโพสไม่ค่อยล้มแต่พอมันแห้งปุ๊บมันอาจจะล้มแต่นี่เกิดจากการที่ไปกระแทกแล้วล้มนะได้ยินเสียงล้มอยู่สิ่งแรกที่ควรทำเลยก็คือทำการผ่อนสายเชลโลทั้งหมดนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ล้มหย่องมันไปเลยนะครับ แล้วก็ผ่อนสายทั้งหมดนะครับ วิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือปลดครับเราทำให้ดู แบบรวดเร็ว ถ้าเรามีอุปกรณ์ครบมันก็จะทำงานได้เร็วแต่ถ้าไม่มีเราต้อง adapt ครับ ซึ่งสิ่งนี้เลยที่จะทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นอันดับแรกกิ้งก่อน หาว่าเสียงซาวโพสนั้นอยู่ตรงไหน ผมเห็นแล้วว่าซาวโพสอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับกิ้งมาแล้ว ให้กล้องเข้ามาดูข้างในนี่ใกล้ๆดูข้างบน ผมจิ้มออกมาปึ๊บ ดึงออก เพราะฉะนั้นการหยิบออกมาง่ายๆวิธีที่จะใส่เข้าไปก็ต้องไม่ทำให้รูเขากว้างเกินไปวิ่งตามลายไม้นะ เราก็มาเสียบกับตรงนี้เข้าไปก่อน โอเคครับแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไปง่ายๆเลย นะครับ โอเคดูด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าซาวโพสตั้งอยู่นะประมาณนั้นโอเค ชึบ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวที่เป็นช้อนของ เชลโลซาวโพสจริงๆ เคาะบนเคาะล่างนะครับ วิธีที่ดีที่สุดสำหรับการเคาะซาวโพสนั้นก็คือต้องถอดตัวดากเชลโลหรือที่เราเรียกว่า end pin บริเวณนี้นะครับนี่เรียกว่าดากเชลโล ทำการหมุนออกมานะครับบิดออกมา คุณส่องเข้าไปในรูทะลึ่งนิดหนึ่งต้องมีรูให้เห็น ว่าซาวโพสนั้นตั้งตรงไหมนะ มองเห็นนะครับอันนี้คือมันจะมีขนานกับตัว หัวด้านบน ง่ายนิดเดียวถ้าเราเล็งไปแล้วนะด้วยสายตาของผม อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้คือจบเลย อันนี้คือเร็วมากนะอีกขั้นตอนสุดท้ายก็คือวัดมันว่า ระยะห่าง ขาของตัวหย่องที่วางอยู่ตรงนี้ อยู่ลักษณะนี้นะเพราะมีร่องรอยอยู่ มันจะห่างประมาณสัก2 มิลนะครับหรือ3 มิล แล้วก็ เข้าไปเนี่ยไม่ลึกเกิน3 มิล วิธีที่ผมทำคือผมจะจดรายละเอียดไว้ตรงนี้นะครับนี่คือ standard เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการวัดก่อน เรารู้แล้วว่าตรงนี้ตอนนี้มันชิดเกินไปนะครับเราก็จะมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ไม่ทำร้ายซาวโพสบุนะเขาเรียกว่าค้อนเคาะซาวโพส เคาะแล้วก็ดูมุมด้านนี้นะครับมุมด้านนี้ให้มันตรง ให้มันขนานไปกับตรงนี้ตัวขาหย่องเห็นไหม ขาหย่องตั้งซาวโพสอยู่ข้างล่างนะเนี่ยมองเห็นอยู่โอเค พอเราขยับปุ๊บนะครับข้างบนเราก็ขยับได้ ขยับ